ยังไม่เคยอ่านนะครับเราอาจจะเป็นครั้งที่70ล้านจุด111นะแต่พอว่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ โรเบิร์ตเนี่ยเป็นเจ้าของทฤษฎีหลายๆอย่างนะครับหนึ่งในทฤษฎีของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของเงินสี่ด้านใครเคยได้ยินเรื่องเงินสี่ด้านบ้างไหมครับ งั้นผมขออนุญาตพูดเร็วๆนะครับเงินสี่ด้านเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าเรารับรายได้อยู่จาก4ช่องทางใหญ่นะครับวิธีการหารายได้ของเรานะครับโดยแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับถ้าเป็นพวกเราเนี่ยเราก็จะมองว่า2ฝั่งมีฝั่งอะไรครับฝั่งเข้ากับฝั่งออก นะครับฝั่งเข้าเข้าครั้งเดียวนะครับแล้วก็ออกทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ของเขาเนี่ยมองว่าวิธีการรับรายได้เนี่ยมีอยู่2ฝั่งนะครับฝั่งแรกนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราเรียกว่า active income ครับคือรับรายได้แบบที่เราทำงานนะครับใช้เวลาใช้แรงของตัวเองแลกงานออกมาหยุดงานหยุดเวลาหยุดงานรายได้หยุดนะครับใช้ตัวเองเป็นระบบต่างๆนะครับ แต่นะครับมีความแตกต่างกันนะครับอีกมุมหนึ่งของเขาเขามองว่า ฝั่งด้านขวามือนะครับฝั่งสีฟ้าเนี่ยเราเรียกว่า passive income นะครับเป็นรายได้แบบที่ท่านทำงานแต่เมื่อไหร่ที่ท่านหยุดทำงานรายได้ท่านไม่หยุดเพราะท่านใช้ระบบในการสร้างรายได้ของท่าน นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะทำให้เรามีอิสรภาพทางด้านการเงินมีเงินมีเวลามากขึ้นถ้าเลือกได้อยากได้แบบไหนดีครับ
ทางขวา
เราอยากได้แบบขวากันทั้งนั้นนะครับงั้นถ้าผมจะขออนุญาตทำให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่าง